เข้ามาอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็มีเหมือนเป็น
เรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพุทธชาดกอะครับ
อ่าใช่ใช่ทรงยกศร
ใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้อะไร
ใช่ไหมฮะอันนี้แหละท่าน ทรงกำกำเนิดมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้ประสูติครับเป็นเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรพุทธประวัติป่ะ
อืม พุทธประวัติใช่
พุทธชาดก
อ่าประสูติมาก็ ย่างเจ็ดเก้านะอย่างที่เราเรารู้รู้กัน
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
เสร็จแล้วก็
ก็เป็นที่มาของวันเจ็ดวันนะ
อ่าทรง
ในหนึ่งอาทิตย์
ยกศรใช่ไหม
อืม
เออ
อืม อันนี้ทรงผนวด
เสร็จแล้วก็
ช่วงผนวด
เทวทูตอ่า
ออกผนวด
ออกผนวดครับ
ก็กำลังศึกษาด้านพุทธ อืม
อันนี้อะไร
อันนี้ออก ออกบวช ตอนออกบวช
นี่ออกบวชอยู่นี่
อ๋ออันนี้ออกบวชนะอันนี้ตอน ตัดพระโมลีคืออะไรวะ
นี่ปัทโมลี
อืม
ก็คือไล่ตาม พุทธประวัตินั่นแหละครับ
อืมอืมอืมอันนี้ตอน
คือมี มีลูกคลองลาดต่างๆนานาจน อันนี้หนีออกมาแล้วก็
แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่ามารผจญ
ช่วงที่ค้นหาเขาเรียกว่ากำลังค้นหาตัด พระโมลีออกแล้วก็
แล้วก็มีมารมาผจญในระหว่างที่กำลัง
อ่านี่ ช่วงจะตรัสรู้จะค้นหาก็จะมี
อืม อืม
เหล่ายักษ์เหล่ามารครับ
อ่า
จนในที่สุดตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็โปรดสัตว์
อ่าใช่
เนี่ยต้องเริ่มต้นจากโปรดสัตว์ก่อนเสร็จแล้วก็เริ่มมี
พอโปรดสัตว์แล้วก็เริ่มมีสาวกแล้ว
สาวกครับ
พอออกสาวกก็เริ่มเผยแพร่ศาสนา
สาวกก็นี่ อ่าพอเริ่มมีสาวก ก็ นี่แหละก็เผยแพร่ศาสนา
แล้วก็ become to the ศาสดา
ใช่ครับ อื้อหือ
อันนี้ดูดีนะดูดีนะดูดีดีดูดี
โอ้ดูดีมากครับ นี่ไงครับแล้วก็ในที่สุดก็
ก็ก็เนี่ยนะครับ
เป็นพระพุทธเจ้า
ต่อไปเนี้ย จะ
หมดโซนนี้ครับ
หมดหมดโซนนี้ละ
ด้านนี้เนี่ยด้านนี้เขาจะเขียนว่า
เราจะเริ่ม
เฮ้ยด้านนี้มีอะไรก็ยังคงเป็นเรื่องพระพุทธเจ้าอยู่
ไม่มี ใช่
นิดหน่อย
นิดนิดหน่อยหน่อย
แต่เหมือนมันแบบมันแยกโซนออกมาเนอะ
อืมอืม
อันนี้เป็นเรื่ององคุลิมานไงครับ
มันเป็นช่วงแบบ ใช่
เราหยุดแล้วแต่ท่านสิ
ยังสิ
ยังวิ่งอยู่
อืม
เนี่ยองคุลิมาน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น
จนมาถึงฉากสุดท้ายก็คือท่านปรินิพพาน
ปรินิพพาน ครับ เอออันนี้ทำดีครับ
ครับ ดู
เป็น
ดูดีมากครับ
เขาเรียกว่า ประติมากรรมตามพุทธประวัติเลย